เจอ มันอยู่นะครับผม เป็นมันม่วงนะครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้เนี่ยมีชื่อว่าผักพม่าตีเมียนะครับ ทุกคน กินได้นะครับผม มันจะหอมๆนะครับ นี่นะครับ ชื่อว่าต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่นะครับ สรรพคุณเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับผม ช่วยเรื่องอาการเป็นหวัดนะครับ อาการไออะไรพวกนี้นะครับ ช่วงโควิดเนี่ยราคาเนี่ยพุ่งปี๊ดเลยนะครับ อ๋อ โอ้อากาศหนาวมากครับทุกคนครับ เหมือนกับว่ามีคนขูดกำแพงบ้านนะครับผม ต้องบอกทุกคนว่าผมอยู่ที่นี่คนเดียวนะครับ ไม่มีลูกน้องหรือว่าไม่มีใครมากับผมเลยนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมช่อง Gx Too อีกแล้วนะครับ ทุกคนครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกๆท่านเลยนะครับ มานอนที่บ้านกะเหลี่ยงนะครับผม ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าบ้านร้างเลยก็ได้นะครับ ทุกคนครับ เนื่องจากว่าลุงสองคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับเขาย้ายกลับไปอยู่ในตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ ที่ผมได้คุยกับเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาไม่อยู่ที่นี่เนี่ย เพราะว่าเขาเจอผีนะครับ ทุกคนครับ เขาโดนผีหลอกนะครับผม ครับ นี่เรื่องจริงนะครับ ทุกคนครับ ผมไม่ได้เมคหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับผม เขาอาจจะมาทำไร่ที่นี่นะครับผม นี่จะเป็นไร่ของเขานะครับ เขามาทำไร่แล้วก็เขาก็กลับไปนอนข้างล่างนะครับ ซึ่งเขาไม่นอนที่นี่เลยนะครับ ทุกคนครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมานอนที่นี่กันนะครับ ก็จะดูด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพ กระต๊อบของเขานะครับ มันก็ยังมีเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เขายังไม่ได้เอากลับไปนะครับ อืม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีอะไรกินได้หรือเปล่านะครับ ว่าเขาปลูกอะไรที่พอจะกินได้บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับเหมือนกับว่าเป็นมันป่านะครับ ทุกคน นี่นะครับผม นี่จะเป็นต้นของมันป่านะครับ อ่าท่านใดเนี่ยที่เข้าป่าแล้วหลงป่าเนี่ยถ้าเห็นไอ้รากแบบนี้ให้รู้ไว้เลยนะครับว่ามันเป็นมันป่านะครับถ้าเราขุดเข้าไปเนี่ยเราจะเจอมันสามารถเอามากินได้นะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนครับก็ ตอนนี้เนี่ยผมขุดออกมาแล้วนะครับเจอ มันอยู่นะครับผมเป็นมันม่วงนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมอืม มันมีแค่นี้ครับทุกคนครับนี่ผมตัดมันขาดนะครับไม่กินดีกว่าแล้วครับผมเราปล่อยให้เขา ขยายพันธุ์มากกว่านี้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นที่พอจะกินได้ดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น ใบบอนนะครับทุกคน นี่ไอ ยอดอ่อนๆของมันเนี่ยเนี่ยแบบนี้เนี่ยสามารถเอาไป กินได้นะครับผม ครับก็เอาไปทุบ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 ให้ละเอียดเลยนะครับ ทุบให้ละเอียดแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนครับไอ้ผักชนิดนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันชื่อภาษาไทยว่าตดหมูตดหมานะครับผมชื่อของมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เราสามารถเด็ดยอดอ่อนๆของมันเนี่ยไปจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดไปนะครับ ไม่มีน้ำพริกนะครับผมเอ่อผมจะใส่รวมลงไปกับแกงเลยนะครับ นี่ ยอดอ่อนๆของมันนะครับ ยอดมันนิดเดียวเองนะครับทุกคน สมัยเด็กๆเนี่ยแม่ผมเนี่ยเคยเด็ดให้กินนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีชื่อว่า ผักพม่าตีเมียนะครับทุกคน กินได้นะครับผมมันจะหอมๆนะครับ นี่นะครับ กินได้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะครับทุกคนครับ นี่นี่นี่ แต่ว่าดอกมันไม่กินก็ได้นะครับผม แล้วก็ต้นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยชื่อว่าต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่นะครับสรรพคุณเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับผมช่วยเรื่องอาการเป็นหวัดนะครับอาการไออะไรพวกนี้นะครับช่วงโควิดเนี่ยราคาเนี่ยพุ่งปี๊ดเลยนะครับ อ๋อ เอ่อไอพื้นที่ตรงนี้มันโดนไฟไหม้นะครับทุกคนครับมันโดนไฟไหม้นะครับผมแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอ่อปลูกกล้วยปลูกอะไรมาทดแทนนะครับ อืม ชาวบ้านเขาก็มาจับจองกันนะครับผม ครับ เขาก็จะปลูกพริกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเด็ดพริกไปด้วยนะครับ โอ้ เอ่อ พริกนี้นี่มันใช่พริกขี้หนูหรือเปล่านะครับผมเม็ดมันใหญ่อะถ้าพริกขี้หนูเนี่ยเม็ดมันจะเล็ก กว่านี้มันหรือเปล่านะครับ น่าจะพริกขี้หนูอะไรครับทุกคนอืม เดี๋ยวผมก็จะเด็ดไปแค่พอกินนะครับ ได้พริกแล้วก็ได้ผัก อะไรนะตดหมูตดหมานะครับผมแล้วก็พม่าตีเมียนะครับ โอ้โหชื่อแต่ละชื่อนี่ดีๆทั้งนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรกินได้อีกนะครับ โอ้เหมือนว่าผมจะเจอกับกล้วยสุกนะครับ ทุกคนกล้วยน้ำว้านะครับผม นี่เลยนะครับทุกคนครับ โอ้ น่ากินมากครับ ผมไม่ได้กินกล้วยน้ำว้ามานานแล้วนะครับกินแต่กล้วยหอมนะครับที่บ้านผมเนี่ยปลูกกล้วยหอมเยอะเลยนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับมะเขือพวงนะครับผมครับ นี่มะเขือพวง เอ่อลูกเล็กๆแบบนี้กำลังดีเลยนะครับนี่นะครับ ก็ลูกยังอ่อนอยู่นะครับเคี้ยวง่ายนะครับ ถ้ามันแก่กว่านี้เนี่ยมันจะไม่อร่อยแล้วนะครับจะขมๆนะ โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ได้ผักมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับไปประกอบอาหารกินกันนะครับผม ไป ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับทุกคนครับ อากาศก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับเย็นๆนะครับ แล้วก็จะเด็ดออกนะครับผมครับ เอ่อส่วนใบพม่าตีเมียเนี่ยเราก็เด็ดออกเหมือนกันนะครับทุกคนครับอืม เดี๋ยวได้กินง่ายๆนะครับผมครับ เอาเฉพาะยอดที่มันหักได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามันแข็งๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหุงข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยทำแกงนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เดือดแล้วนะครับ ข้าวเนี่ยเดือดไวมากเลยนะครับทุกคนครับ เอ่อข้าวมันน้อยด้วยแหละนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำเครื่องเคียงนะครับ ก็มีพริก มีหัวหอม แล้วก็มีกระเทียมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะตำให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อเอามาต้มเลยนะครับ รอให้เขาเดือดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยปรุงรสกันทีหลังนะครับ ค่อยใส่เครื่องเคียงลงไปนะครับ อุ๊ย ตอนนี้ข้าวผมก็เอ่อสุกแล้วนะครับผม เหลือผิงไฟอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะสุกดีแล้วนะครับ มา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 เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเอา มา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  มามา อ๋อหนู โอ้ยตัวใหญ่นี่แย่งหมดเลยไหมฮะ โหหอมมากครับทุกคนอืม ใช้ได้ยัง อืม โอเคแล้วครับผมอร่อยละ ไอ้ไก่ สี่ตัวนี้เนี่ยยังกินกันไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนครับห้าตัวนะครับผม มันกินกันเลี่ยมเลยนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะไม่เหลือสักเม็ดนะครับผมมันน่าจะหิวกันจริงๆนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นสวิงนะครับเขาเอาไว้จับปลานะครับผมเอาไว้จับปลาซุงปลาซิวอะไรเงี้ยเหมาะเลยนะครับ นี่นะ ไก่ตัวใหญ่นี่มันมันจะกินคนเดียวเลยนะครับมันไม่ให้ตัวลูกแล้วก็ตัวเมียกินเลยนะครับทุกคนดูมัน เออ ไอ้หนูแบ่งคนอื่นกินมั่งลูกฮะ ตอนนี้เนี่ยกับข้าวของผมเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ นี่เลยนะครับผมครับ เอ่อแกง แกงต้มยำพม่าตีเมียนะครับผมแกงต้มยำใบพม่าตีเมียนะครับทุกคนครับ ก็แกงหม้อใหญ่เลยนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูกันนะครับว่ารสชาติเขาเนี่ยอร่อยหรือเปล่านะครับ อื้อหือ น้ำแกงอร่อยมากนะครับผม อืม อืม ใบของพม่าตีเมียเนี่ยกลิ่นของเขาออกหอมๆนะครับ อืม ไก่ขึ้นแล้วนะครับผมครับ นู่นอีกนะครับ โอเค อืม อร่อยครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมไปไล่ไก่ก่อนดีกว่า หนูลงไปข้างล่างไป ไปครับ ไป ไปครับ อืม อร่อยมากครับทุกคน ผมปรุงรสอร่อยนะครับ อืม มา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 เจี๊ยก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  มา ใส่จานให้มันมันจะกินกันได้ไหมเนี่ยครับทุกคน อันนี้เป็นข้าวที่ผมกินได้หมดนะ เราเทให้มันเลยดีกว่าครับ มา มา โอ้อากาศหนาวมากครับทุกคนครับ อืม ตกดึกๆเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยหนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ ก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยเงียบ มืดแล้วก็วังเวงมากๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ คือผมเนี่ยเคยพาเพื่อนๆมานอนกันที่นี่นะครับ พี่แทนนะครับผมเขาเคยมานอนที่นี่นะครับ แล้วก็เขาพูดทำนองท้าทายนะครับ บอกว่าถ้าเจ้าที่มีจริงเนี่ยก็ออกมาให้เขาเห็นหน่อยนะครับผม ก็ทันใดนั้นน่ะ หลังจากนั้นน่ะ น้ำร้อนเนี่ยก็ลวกใส่ขาเขาเลยนะครับ ขาพองเลยนะครับ ทุกคนครับ ครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่หรือว่าความประมาทของเขาเองนะครับผม ครับ อ่า ครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับผม ครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบายครับผม ได้ยินกันไหมครับ เหมือนกับว่ามีคนขูดกำแพงบ้านนะครับผม ต้องบอกทุกคนว่าผมอยู่ที่นี่คนเดียวนะครับ ไม่มีลูกน้องหรือว่าไม่มีใครมากับผมเลยนะครับ ได้ยินกันไหมครับ น้องไก่ก็ขึ้นมานอนข้างบนแล้วนะครับผม เฮ้ย ไป เสียงมันมาจากไหนไม่รู้นะครับทุกคนครับ เหมือนมีคนขุดกำแพงผมเดินไปดูข้างหลังกำแพงก็ไม่มีใครเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหิ้งพระของเขานะครับทุกคนครับ ต่างคนต่างอยู่เด้อ ขอนอนดีๆนะ อย่าอย่ามารบกวนกันเลยครับ กองไฟผมก็ดับไปแล้วนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะนอนต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูกันนะครับถ้ามีอะไรแปลกๆนะครับทุกคนครับ โอ้ง่วงนอนมากครับทุกคน โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกคนครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยต้องเอาเปลผมขึ้นมาผูกนอนเลยนะครับ เพราะว่าบนพื้นเนี่ย เอ่อมันเย็นนะครับ อืม แล้วก็ช่วงสัก ประมาณตีสองมั้งครับ ทุกคนครับ ผมได้ยินเสียง เอ่อเหมือนมีคนมาขูด ขูดกำแพงนะครับผม ขูดกำแพงขาวๆนี้นะครับ ทุกคนครับอ๋อ แต่ว่าพอเอาไฟฉายไปส่องเนี่ย มันก็ไม่เจอนะครับ อืม ก็ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ อืม อยู่ๆมันก็เกิดเสียงแบบนั้นขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ได้ก็ได้นะครับ ที่น้าของผมสองคนเนี่ยเขา ไม่นอนที่นี่กันนะครับ อืม ครับ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าเอ่อเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับผม